Yellow Day
ตัวกินเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก็เป็นกรดไหลย้อนหรอก
ไม่เคยค่ะ เพราะเขากิน นี่ เคอม่าแม็กซ์หลังที่เขากินจุตลอดเลย มีสารสกัดจากขมิ้นชันคุณภาพสูง พริกไทยดำ และบรอกโคลี ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดแน่นท้อง ปรับสมดุลลำไส้ ดื่มแล้วดีขึ้นภายใน 15 นาที ก่อนขึ้นเวรดึกเขาดื่มตัวนี้สบายเลย ไม่มีอาการแสบร้อนกลางอกหรือกรดไหลย้อนเลย ป้าเขาที่เป็นกรดไหลย้อนเรื้อรัง เขาก็จะให้กินตัวนี้ จะซื้อให้ป้ากินตลอด เป็นแคปซูลกรีนเคอมิน ช่วยเรื่องกระเพาะอาหารอักเสบ กรดไหลย้อนเรื้อรังดีมาก ตัวนี้เขาละลายน้ำได้ดีถึง 10,000 เท่า ใครอยากใส่ใจสุขภาพห่างไกลกรดไหลย้อน ก็ไปลองดูนะ ทั้งสองตัวมี อย. และรางวัลการันตีระดับโลกเลย วันไหนชาบูหมูกระทะ เคอม่าแม็กซ์ต้องมาแล้วค่ะ